ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้ากมลครับ
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วครับผู้จัดการเล็กและน้ากมลการยาง วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
มาที่สำนักแต่งที่มีชื่อเสียง
ครับผม
แห่งหนึ่งนะครับ ของประเทศไทยก็คือกมลการยางและนี่คือน้ากมลนะครับ
ครับผม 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 สวยมากครับ
อ่า
สวยมากเอ๊ะจริง
สวยไหมครับ
ๆ แล้วสี สีแดงใช่ไหมเขาเรียกสีแดงสีแดงใช่ไหม
ใช่ครับสีแดงครับสีแดง สีแดงครับ
สีแดงตัวนี้จะเป็นรุ่นตัวเดียวกับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่นไหนครับผู้จัดการ
ถูกต้องครับ เป็น เครื่องยนต์ สามพัน นะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับเขาเรียกว่าสี่คูณสอง สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับรุ่นเดียวกับน้ากมลการยางเลยครับ
อ๋อ ผมเคยใส่ล้อตัวนี้ฮะสีแดงแล้วคุมโทนดำ
ครับผม อ่า
นะฮะ คือจริงๆ แล้วจะบอกให้ตัวนี้เป็นตัว ที อี สามเจ็ด off ศูนย์นะ
ครับ
off ศูนย์จริงๆ แล้วมันจะมีเลเซอร์เงิน
ครับ
เลเซอร์เงินกับเลเซอร์แดง แต่
อ่าเลเซอร์แดง
ลูกค้าเลือกมา
ลูกค้าเอาเลเซอร์แดงเลย
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเป็นดำเงา คิ้วต้อง
สี
ดำเงา
ดำเงาเช่นกันครับ
อ่าครับผม
คิ้วของที่ไหนครับ
ของผมเองครับ
ของนักกมลการยาง
คือบอกได้เลยว่าคิ้วผมนี่คือตัวนี้คือจะขายดีมาก คือไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปครับผู้จัดการ
มันเข้ารูปเลยครับแล้วรถสีแดงนะครับตัดด้วยคิ้วสีดำเนี่ยโอ้โหแล้วล้อสีดำคุมโทนดำด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
นะครับ
ครับลำนี้ค่อนข้างที่จะจัดเต็มครับ กับโปรโมชั่นอีซูซุสยามซิตี้นะ
ครับ
ลำนี้ทำอะไรไปบ้าง เดี๋ยวผมจะพามาจอดนะครับ
อ่า
ลำนี้เอาเอาเอาแบบทรงดีกว่า
ครับ
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตรงทรงอ่าทรง
อ่า
เอ็ม
ทรง เอ็ม ครับ
อ่าฝาอ่ามอนซ่า
มอนซ่า เอฟ วัน ทรง เอ็ม
อ่าใช่ครับ ก็จะดูว่าคือฉ่ำๆแบบนี้นะอ่าส่วนในเรื่องของล้อวันนี้
ครับ ครับ
ก็เล่นตัวเทียบแท้เลย
ครับผม
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวดำเงาครับ หน้าดำเงาหยอดแดง
ครับ
ยางนิโตะนะ
อ่าอย่างนี้ตัว เอส ของ ญี่ปุ่นเลย
เอส เอสญี่ปุ่นนะ
ครับ เอส ญี่ปุ่นเลย
อ่าผู้จัดการนะตัวนี้คือเดี๋ยวผมจะเอ่ยตรงนี้นึงครับถ้าเป็น
ครับ ครับ
สี่สองศูนย์ เอส
ครับ
อันนี้ก็คือจะผลิตจากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
แต่ถ้าเป็น สี่สองศูนย์ เอส ดี
ผลิตที่ไหนครับ
มาเล
มาเลเซีย
อ่าคือจริงๆแล้วก็จะเป็นเนื้อยางก้อนเดียวกันแหละแต่เพียงแต่ว่าไปฐานการผลิตที่มาเลเซีย
ครับผม ครับผม
ครับผมก็ลำนี้ช่วงล่างค่อนข้างที่จะเต็ม
อ่า
อ่าลำนี้น่าจะเป็นตัวเดิม
ใช่ครับ
หน้า Queen Series
ครับข้างหลัง piggyback
อ่า ฉลัง piggyback sub tank อันนี้จะเป็น step load นะหน้าหนึ่งจุดห้า
ครับผม
ครับ หน้า หนึ่งจุดห้า ทางหน้านะฮะทางหน้าปรับได้
ครับ
สิบหก ระดับ
สิบหกระดับข้างหลังกี่ระดับครับ
อ่า ทางทางหลังเป็นตัว sub tank ปรับได้ แปดระดับครับอ่า
แปดระดับครับ
แปด ระดับนะ
อันนี้มีสปริงโหลดด้วยใช่ไหมครับนะ
มีครับ อันนี้พร้อมสปริงโหลดนะ
อ่าครับผม
ส่วนในด้านหลังก็เอ้ลูกค้าเติมชายล่างใช่ไหม
ครับผม
โอ้โห สวยมากเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชายล่างหุ้มฝาหุ้มหุ้ม
นี่ครับชายล่าง
เอฟ วัน อ่า ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานของผมเองนะตัวหุ้ม
ครับผม
อันนี้รับประกัน
อ่า
เหลืองลอกเคลมฟรี
ครับผม
อ่า ผู้จัดการครับ เห็นว่าลูกค้าเติมนี้ด้วย
ถูกต้องครับอันนี้คือลูกค้าเติมเป็นโปรโมชั่นพิเศษของ Isuzu สยามซิตี้สาขาลำลูกกาก็คือเติมคาดเอวของ
อ่า
Ultimate และเติมสปอยเลอร์นะครับของ Ultimate ด้วย
อ่า โอ้สวยนะ ดูสวยนะ
อ่าก็ลูกค้า request มาเลยว่าอยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้เราก็จัดให้
ครับ อ่า ครับผม
อันนี้ยังไม่จบนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยมันยังขาดอยู่ก็คือในเรื่องของตัวหลังคา
ครับ อ่า
มีการ wrap หลังคาอ่าด้วยสติกเกอร์อย่างดีนะครับไม่ทำลายสีรถของ
ครับผม
Ultimate ด้วย
ครับผม
นะครับและทั้งหมดเนี่ยมันเป็นโปรโมชั่นพิเศษของ Isuzu สยามซิตี้สาขาลำลูกกา
โอ้โหโอ้โห นี่ผมบอกได้เลยว่าลำนี้นะ
ครับ
แต่งเฉพาะแต่งอย่างเดียวนะแต่งด้วยล้อด้วยอะไรด้วยชุดโช้คชุดฝากระโปรงนี่แสนกว่า
ครับ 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 แสนกว่า
ผู้จัดการมีโปรโมชั่นนะครับ
คืออย่างนี้ครับราคารถเนี่ยหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ครับผม
แต่งไปแสนกว่าเกือบเกือบแสนห้าเนาะ
ครับครับครับ
เบ็ดเสร็จลูกค้าท่านเนี้ยออกรถใช้เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
ได้แบบนี้เลยเหรอ
ได้แบบนี้หมดเลย
โอ้โห
อานะคิดดูแล้วกันว่าราคาเงินดาวเนี่ย
ครับ
เท่ากับราคาของแต่งรถเลยแต่ว่าเขาได้ทั้งของแต่งรถด้วยและได้รถยนต์คันนี้ด้วย
ครับผม ครับ โอ้โหครับผมเพราะฉะนั้นอีซูซุสยามซิตี้จัดหนักนะครับใครที่เป็น
อ่า ครับผม
เอฟ ซี นะอยู่
ครับ
ไปเลยเพราะผู้จัดการ
ครับ
ค่อนข้างที่จะจัดหนักจัดเต็ม
ครับ ผมดูแลให้ครับอยู่ที่คลองสี่ลำลูกกานะครับ
ครับผม
ศูนย์ สอง เก้า เก้า สี่ ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ ถึง เก้าถ้าเป็นเบอร์โทรผู้จัดการเล็กก็คือ
ครับผม
ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด หก เจ็ด แปด สอง ห้า หรือ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สี่ สอง หก เก้า หก เก้า
ครับผมก็ฝากสยามซิตี้ด้วยนะทั้งสาขาเกษตรนวมินทร์อ่าก็คือไปหาเจ๊ได้
ครับผม เกษตรนวมินทร์ครับ อ่าถูกต้องครับ
อ่าครับผมก็เรามาดูทรงหล่อๆหน่อยครับ
ครับ
สวยนะ
สวยครับ
สวยครับ
ก็ลูกค้าเนี่ยก็คือมีต้นแบบมาจากรถของนักกมล
จริงๆสวยมาก ครับผม
แต่ว่าก็คืออ่านักกมลทำเป็นตัวอย่าง
ครับผม
และลูกค้าเห็นลูกค้าก็ต้องการลูกค้าก็อยากได้เพราะฉะนั้นลูกค้าทุกท่านที่สนใจนะครับ
ครับผม ครับผม
สามารถสอบถามมาได้ที่ Facebook ของ อีซูซุสยามซิตี้ทุกสาขานะครับเรามีที่ปรึกษาการขายเนี่ยคอยให้คำแนะนำและคอยให้โปรโมชั่น
ครับผม
และสำหรับน้าเนี่ย ปีนี้
ครับ
นะครับทาง อีซูซุสยามซิตี้และนักกมลการยางก็จะทำคอนเทนต์ร่วมกัน
ครับผม ครับผม อ่ะได้เลยครับ
รวมทั้งจัดโปรโมชั่นร่วมกัน
อ่ะได้เลยครับยินดีเลยครับ
นะครับแล้วก็ถ้ามีลูกค้าจาก อีซูซุสยามซิตี้นะครับ
ครับผม
มาซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติม
อ่ะได้เลยครับเดี๋ยว
โดยที่จะมีแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยจะเป็นรูปกระต่าย
อ่ะโลโลโลโก้กระต่ายอ่าครับผม
อ่าโลโก้กระต่ายนะให้โปรโมชั่นพิเศษอะไรครับ
มีแน่นอนครับคือเข้ามาได้เลยถ้ามาจากอีซูซุสยามซิตี้นะ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าถ้าเป็นสาย MU-X นะก็มั่นใจได้เลยว่า
ครับผม
จบแน่นอนแบบนี้
ครับผม
อ่าครับก็ฝาก เอฟ ซี นะด้วยนะครับโปรโมชั่นพวกสายมิวสายครอบครัวนะ
ครับผม อ่า
จบแน่นอน
ลูกค้ารายนี้เป็น เอฟ ซี จากอยุธยานะครับชื่อคุณธงชัยคำคูณนะครับ
อยุธยา รับรถพรุ่งนี้
วันนี้เลยครับ
โอ้วันนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเสร็จจากร้านนักกมลเนี่ยเดี๋ยวผมเอารถไปล้าง
อ๋อ
แล้วก็ส่งมอบเลยนะครับ
อ๋อโอเคครับใครที่หารถอยู่ครับไปได้เลยครับอีซูซุสยามซิตี้อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้
ครับผม ครับผม สำหรับวันนี้ อ่า
ขอบพระคุณผู้จัดการด้วยครับ
ขอบพระคุณนักกมลด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ